ก็ขอเจริญพรนะคุณย่าคุณโยบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้อาตมาภาพจะพูดถึงการเข้าถึงนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายการเข้าถึงธรรมแล้วก็การเข้าถึงการปฏิบัตินะเพราะว่าเมื่อวานนี้อาตมาภาพได้สดับรับฟัง ธรรมนะแต่ว่าเป็นการรับ รับฟังธรรมจากบุคคลนะซึ่งก็ไม่ใช่เป็นพระนะไม่ใช่เป็นบรรพชิตนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายอันนี้ก็คือว่าการแสดงธรรมนั้นบุคคลใดก็สามารถแสดงได้นะ สามารถแสดงได้นะเมื่อมีความเข้าใจนะในการที่ว่าเข้าถึงการปฏิบัตินะ แล้วก็การศึกษาวิชาการนะตั้งแต่พระไตรปิฎกก็ตามนะแต่คุณโยมที่ว่าได้แสดงธรรมนะก็แสดงธรรมนะเขาเรียกว่าไพเราะในเบื้องต้นนะ ไพเราะในเบื้องต้นยกเอาพระไตรปิฎกนั้นมาพูดก็เป็นวิชาการนั่นแหละนะจะฟังมากี่ปีนะสองพันห้าร้อยหกสิบกว่า ปีมาแล้ว ก็ฟังหัวข้อธรรมนี้แหละนะ ก็คือว่ามาจากพระไตรปิฎกนะไม่ผิดไม่เพี้ยนนะอันนี้นะแล้วก็ถือว่า ศึกษาได้ดีมากจนได้สุตามยปัญญาก็ว่าได้นะเพราะว่ามีความเข้าใจนะแต่ว่า พอมาตรง ตรงช่วงกลางๆนะสุจิน คือเป็นจินตามยปัญญาอะไรแบบนี้นะอันนี้ไม่มีนะแล้วก็ข้ามไปถึงภาวนามยปัญญานะ อันนี้ก็ก็คือว่าไปกล่าวนิดหน่อยนะในตรงนั้นก็เอาแหละนะ ฟังแล้วก็คือว่า ก็ยังไม่มีใครห่อเหินเดินอากาศได้นะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายนะก็คือว่ายังไม่ได้ข้ามไปไกลถึงเพียงนั้นนะถ้าข้ามไปไกลถึงเพียงนั้นก็คงจะไม่มีใครฟังนะอ่าเพราะว่าเขาเรียกว่า มันไปลอยๆนะไปลอยๆไปแบบนั้นแหละแต่ทีนี้ว่า ในขณะที่ว่า ได้แสดงธรรมนั้นได้มีพระ ภิกษุรูปหนึ่งนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครนะอ่าท่านได้ อ่าทักเข้าไปนะทักเข้าไปแล้วก็เลยไปค้างอยู่ในแชทนั้น และไม่ได้อ่านนะ มาถึงวันใหม่แล้วก็จึงมาอ่านนะอ่านแล้วเสร็จแล้วก็ เกิดความโกรธนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายนี่คือคนปฏิบัติธรรม ปฏิบัติแล้วทำไมยังยังมีความโกรธนะคือว่าไม่ปล่อยวางนะอันนี้ก็คือว่าไม่ได้ทำใจเลยในการที่ว่ามาแสดงธรรมให้กับบุคคลแล้วมีการคอมเมนต์นู่นนี่นั่นก็ยังทนไม่ได้นะความเป็นขันตินะก็ไม่มีนะ ทีนี้ก็สิ่งที่ว่าน่าสลดหดหูใจนะไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ไปปรามาสนะปรามาสพระรูปนั้นนะ หลังจากที่ว่าปรามาสพระรูปนั้นไปแล้วนะอันนี้ก็เลย เป็นไฟลามทุ่งนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เป็นไฟลามทุ่งคือว่ามันไหม้ไปเรื่อยลามไปเรื่อยจนไปถึงองค์กร ศาสนานะ มันไหม้ไปนู่นเลยนะแล้วก็บอกอ่ามีการท้าทายให้พระนะมา มาเจอกันนะนิมนต์มาเจอกันหน่อยแล้วก็มาอ่ามาว่ามาว่ากันด้วยธรรมนะเป็นการท้าทายนะอย่างนี้หรือ ก็แสดงว่า เป็นคนที่ว่า ถือมานะทิฏฐิ นะ มานะทิฏฐิก็ยังมีอยู่ยังไม่ได้หายไปนะ แล้วก็ยังมีความโกรธความแค้นนะความชิงชังความอาฆาตถึงแม้ปากบอกว่าพูดไปหลังจากที่พูดไปแล้วกลับมาแก้ใหม่ บอกว่าไม่ได้โกรธนะแต่การที่ว่ามันแสดงออกทางกายทางวาจาออกมานั้นมันครบถ้วนนะ แล้วการที่ว่าไปปรามาสพระพระก็ไม่ได้ผิดนะพระนั้นคือหนึ่งถ้าพระผิดนะพระผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะด้วยมูลเหตุนั้นไม่ได้เข้าข้างพระเลย จัดการให้เรียบร้อยนะในช่วง ในในเหตุนั้นนะที่ว่าได้กระทำความผิด แต่ทีนี้ว่าพระนะไม่ได้มีสำนักเดียวไม่ได้มีอยู่นะที่เดียวนะ อยู่ทั่วประเทศนี้นะ คุณญาติคุณโยมไปสร้างกุฏิวิหารนะถวายพระพระไปอยู่ไปบอกว่าพระอยู่หรูอยู่ดีนะอยู่ดีฉันดีมีแอร์มีพัดลมมีนู่นมีนั่นพระนั้นเขาห้ามใช้แอร์ห้ามใช้ไฟ ห้ามใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นนะ ในสมัยพุทธกาลนะมีไฟหรือเปล่าไฟไม่มี ไฟก็มีมีมีเทียนนะมีคบเพลิงแบบนี้เรียกไฟไหมเรียกไฟแต่ทุกวันนี้คือว่าไฟมันมีเข้ามาคือว่ามันใช้ได้ติปาถะนะอันนี้ก็ต้องพิจารณาเอาพิจารณาใช้ ก็เพราะว่าพระนั้น มีโยมถวายมาก็ใช้ อยู่ใน อยู่ในสำนักนะแต่ว่าพระอยากอยู่ไหมในสำนักนี้นะในสำนักนั้นนะก็โยมนิมนต์ให้อยู่พระบ้างก็ไม่อยากอยู่ก็เข้าป่าไปพระส่วนมากก็อยากอยู่ป่ากันทั้งนั้นนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าการไปพูดปรามาสนะเอาคำปรามาสเหล่านี้นะไปปรามาสแล้วก็ ให้เกิดความเชื่อมั่นให้เกิดความแตกแยกเขาเรียกว่าเป็นสังฆเภทนะไม่ว่าจะเป็นนายพระแตกแยกก็ดีหรือว่าเป็นพระกับฆราวาสนะแตกแยกอันนี้เขาเรียกว่าสังฆเภทนะท่านรู้หรือไม่ว่าท่านได้ทำกรรมหนักนะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าทำผิดไปโดยไม่รู้ตัวนะการปรามาส เป็นการยกย่องตัวเองนะฟังกี่ครั้งหรือกลับไปทบทวนใหม่ก็ได้เป็นการยกย่องตัวเองว่าตัวเองนี้เป็นผู้ที่ว่าแล้วก็บอกว่าปฏิบัติมากกว่าพระแล้วก็ดีกว่าพระ อย่างนี้นะ อันนี้ก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการที่ว่าสร้างความที่ว่าไม่สามัคคีไม่แตกแยกเอาแหละในประชุมชนนี้องค์กรนี้นะบ้านเมืองนี้คนมีความขัดแย้งกันมีมากมีแล้วแล้วมันก็มีอยู่มากมายเขาเรียกว่าเป็นองค์กร องค์กรบริหารนะไม่ใช่เป็นองค์กรยึดเหนี่ยวถ้าท่านมาโจมตีแบบนี้เขาเรียกว่าไปตีองค์กรที่ว่าบุคคลอ่า มากมายชายหญิงนะที่ว่า เป็นที่พึ่งพานะกับองค์กรนี้ถ้าไปพูดแบบนี้แล้วเป็นแบบไหนให้ท่านไปคิดลองดูใหม่นะให้ทบทวนคำพูดของท่านที่ว่าท่านกล่าวมาว่าอาตมาพูดไปนี้นะอันนี้คือเป็นการแสดงทัศนคติและก็ความคิดเห็นว่าไม่ควรเป็นแบบนี้นะไม่ควรเป็นแบบนี้เพราะการแสดงธรรมนั้นต้องแสดงไปก็คือว่าเป็นการยกเอา เหตุและผลนะมาว่ากันนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายคุณจะกล่าวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ธรรมนะธรรมไม่ว่าจะเป็น ที่ได้มาจาก พระไตรปิฎกนี้นะจะยกอันไหนมาก็แล้วแต่นะพิจารณาไปเรื่อยๆคุณจะเห็นอะไร อย่างแรกนะก็คือว่าศีลสมาธิแล้วก็ปัญญานะแล้วก็เห็นบาปนะเห็นบาปพอพิจารณาบาปไปแล้วเป็นยังไง มันคุมไปหมดเลยนะแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เนี่ยมันคุมไปหมดเลยนะแต่มันไปด้วยความละเอียดอ่อนไปด้วยความนิ่มนวลนะ คุณย่าคุณโยมทั้งหลายนี่มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นการกล่าว ในเรื่องของธรรมนั้นต้องมีความนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แล้วก็ แสดงความเคารพนะกับ พระเถรานุเถระนะอันนี้ไม่ใช่ว่าการแสดงธรรมแล้วไม่ได้เคารพนอบน้อม แล้วยังมาปรามาสนะไอ้ไอ้คำปรามาสนี้อันนี้ออกมาจากกายออกมาจากวาจานะออกมาจากใจนะ ในอดีตชาตินะการที่ผ่านมาแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่แหละนะ เคยปรามาสในการหนึ่งปรามาส พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เพียงพระองค์คิดเอาไว้ในใจแค่นั้นเองนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายว่าแค่ไปนั่งอยู่ใต้ต้นโพต้นไทรนี้ไม่กี่วันก็ตรัสรู้แล้วมันจะไม่เร็วเกินไปหรือนะง่ายเกินไปหรืออะไรแบบนี้อันนี้คือปรามาสนะหลังจากที่ว่าดับขันไปแล้วนะตายไปแล้วนี่ก็ไปตกนรกนะ ก่อนที่ว่า จะไปเกิดอ่าจะไปเป็นอ่า จะมาเกิดเป็น อ่าพระเวสสันดรนะไปสวรรค์แล้วนะกลับลงมาอีกนะอันนี้แล้วก็วิบากกรรมนั้นก็ยังติดตามมานะวิบากกรรมที่ว่าไปปรามาสนะพระกัสสปะนะ ก็ตามมากว่าที่ว่าจะได้บวชกว่าที่ว่าจะได้สำเร็จตรัสรู้ได้ใช้เวลานานนะอันนี้เป็นแค่เศษของวิบากกรรมนั้นนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายอ่ามันก็เป็นแบบนี้อันนี้เพียงแค่ปรามาสพระองค์ไม่ได้ เอ่ยขึ้นมาด้วยวาจานะแต่ว่าอยู่ในใจเท่านั้นเป็นถึงเพียงนี้นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้น จะทำอะไรก็ตามนะให้พิจารณาดูให้แน่แน่วว่าควรควรหรือไม่ถ้าเป็นการแตกแยกอ่าก็ให้ไปแตกแยกในเรื่องของธุรกิจนู่นนะไม่ใช่ว่ามาแตกแยกในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรการปฏิบัตินะธรรมเพราะว่าธรรมนี้นะที่ว่าปฏิบัติแล้ว ได้ด้วยตัวเองนะแล้วก็มีความสุขความสุขนั้นก็เกิดขึ้นจากตัวเองที่ได้มานะแล้วก็ต่างคนก็ต่างได้ไม่เหมือนกันคนที่มีกรรมบังตาก็ถูกมารลากไปแบบนี้นะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายอันนี้คือว่าเราได้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดูสิ่งที่เราได้นั้นต่างวาระต่างกรรมนะมีกรรมต่างกันนะมันจึงต่างแตกต่างกันไปนะไม่เหมือนกันหมดทุกคนนะ เพราะฉะนั้นจะสอนให้คนเป็นคนดีทั้งหมดไม่ได้จะสอนให้คนเป็นคนเลวทั้งหมดก็ไม่ได้จะเอาคนเลวมาเป็นคนดีทั้งหมดก็ไม่ได้นะอ่าอันนี้ก็ด้วยอ่ากรรมนะแล้วก็ปฏิบัติไปแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยก็เป็นกรรมเหมือนกันนะเขาเรียกว่ากรรมบังตานะบางคนทำทำไปแล้วคิดว่าตัวเองทำดีแต่ว่าทำผิดโดยที่ว่าอ่าไม่ได้ตั้งใจนะอย่างเหตุการณ์นี้นะเพราะฉะนั้นต้องให้คิดทบทวนแล้วก็แก้ไขนะอาตมาภาพก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะอาตมาภาพก็ขอเจริญพร